สายตาเราก็ต้องให้เหนือกว่าลูกค้าก็คือมองให้แบบทุกอย่างมันต้องเรียบร้อยดี ทุกคันที่เข้ามาเราจะพยายามดันให้จบครับในเงื่อนไขที่ลูกค้าต้องการ
สวัสดีค่ะ วันนี้ดูรถดีดีลเลอร์คาร์จาก Kaidee Auto นะคะได้จะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับ Garage 68 โชว์รูมรถพรีเมียมตัวจริงที่ให้บริการระดับผู้เชี่ยวชาญ รถสปอร์ตคันไหนหายากที่นี่นะคะก็ให้คุณได้เจอเหมือนกับพรหมลิขิตเลยทีเดียว ถ้าอยากรู้ว่าที่นี่มีรถพรีเมียมหายากและบริการดีอะไรรออยู่เดี๋ยวเข้าไปพูดคุยกับเขาด้านในเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับผู้บริหารของ Garage หกสิบแปด เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
สวัสดีครับผมเป้งนะครับเป็นเจ้าของโชว์รูมรถยนต์ Garage 68 ครับ
ก่อนที่คุณเป้งจะมาเปิด Garage หกสิบแปด นี่คุณเป้งทำอะไรมาก่อนคะ
เอ่อก่อนหน้านี้ครับผมก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับเป็นรถเป็นของครอบครัวนะครับเกือบสิบปีแล้วตอนนี้นะครับเอ่อเริ่มชื่นชอบเริ่มจับรถพรีเมียมรถหรูเข้ามาขายที่เต็นท์ของตัวเองนะครับสุดท้ายเราก็คือแตกแบรนด์ออกมาเป็น
อืม
Garage 68 เน้นขายรถพรีเมียมรถยุโรปโดยเฉพาะเลย
อืม คุณเป้งคะอะไรคือแรงบันดาลใจที่ทำให้เราเปิด Garage หกสิบแปด คะ
ตั้งแต่ผมยังเด็กเนี่ยผมก็สัมผัสรถมาตลอดตัวพ่อเองผมเนี่ยก็ชื่นชอบเกี่ยวกับรถสปอร์ตคือเราจะผ่านตามันตลอดนะครับจนโตขึ้นเนี่ยเราก็เริ่มหันมาจับรถพรีเมียมครับผม
แล้วมีรถสปอร์ตในใจไหมคะใช่
ในใจก็คงต้องเป็น Ferrari คลาสสิกดีสักคันหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อ แล้วลูกค้าส่วนใหญ่ของ
ครับ
Garage หกสิบแปด นี่เป็นกลุ่มประเภทไหนคะ
ตอนนี้นะครับส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มลูกค้าออนไลน์
อ่าค่ะ
ที่สนใจชื่นชอบเกี่ยวกับนะครับรถประเภทนี้โดยหลักเลยจะมาจากทางโซเชียล
ค่ะ ที่บอกว่า Garage หกสิบแปด เนี่ยมีรถพรีเมียมที่หายากค่อนข้างเยอะช่วยอธิบายนิดนึงได้ไหมคะว่ารุ่นหายากเนี่ยมันเป็นรุ่นไหนยังไง
อ่าอ่าอ่า เอ่อ ก็จะมีอย่างเช่น Porsche Carrera เก้าเก้าหก เพิ่งปล่อยไปไม่นานตัวนี้ก็เป็นรถที่คนเริ่มเก็บสะสมกันแล้ว
อื
เอ่อปัจจุบันเราก็จะมี
ม
Ford Mustang เป็นตัวพิเศษเป็นเอ่อ ห้าสิบห้า Anniversary นะครับเป็นสีพิเศษด้วยคันด้านหลังเนี่ยนะครับ
อ่าก็คือคันนี้
ก็คือตัวนี้ก็น่าจะมีน้อยมาก
ค่ะ
ตอนนี้นะครับเป็นตัว Cabriolet ด้วย
ถ้าลูกค้ามีรถที่แบบอยู่ในใจแล้วไม่รู้ว่าจะหาที่ไหนดีติดต่อมาที่นี่เราก็ช่วยช่วยหาให้ได้
เออติดต่อทางเราได้ครับผม ใช่ครับ
มีคำแนะนำอะไรให้สำหรับลูกค้าคนสักหนึ่งคนไหมคะถ้าสมมติเขากำลังมองหาเนี่ยเรามีคำแนะนำอะไรให้เขาไหมคะ
อืม ครับ สำหรับคำแนะนำนะครับก็คืออย่างลูกค้าที่จะเข้ามาในเต็นท์ผมเนี่ย
ค่ะ
อย่างโชว์รูมผมก็คือผมก็จะบอกรายละเอียดทุกอย่างนะฮะอย่างรถคันนี้เคยทำอะไรมาบ้างมีจุดไหนที่เราแก้ไขมาบ้างที่เรารู้แล้วก็รถทุกคันเนี่ยผมจะเป็นคนซื้อเข้าเองแล้วก็จะเป็นคนสั่งงานเองว่าคันนี้ต้องทำอะไรทำอะไรคือทุกอย่างสายตาเราก็ต้องให้เหนือกว่าลูกค้าก็คือมองให้แบบทุกอย่างมันต้องเรียบร้อยดี
อยากได้รถสปอร์ตสักคันหนึ่งพอเข้ามาถึงโห รถเยอะมากเลยเลือกไม่ถูกทีนี้คุณเป้งอยากจะแนะนำยังไงคะ
ครับ จะสอบถามข้อมูลจากทางลูกค้าก่อนว่าเขาต้องการรถแบบไหนตอบโจทย์แบบไหนอยากได้สปอร์ตสองที่นั่งหรือว่าสปอร์ตที่มีคนนั่งหลังด้วยชอบเปิดประทุนไหมหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
ใช้งานแบบไหนในชีวิตประจำวันใช้บ่อยไหมใช้ทุกวันไหมครับเราก็จะได้แนะนำข้อมูลให้กับลูกค้าได้ว่าตัวเขาเองเนี่ยควรจะใช้รถประเภทไหนและการดูแลรักษามันเป็นยังไง
ค่ะ อย่างลูกค้าที่เขามาซื้อรถแบบทั่วไปกับรถพรีเมียมเนี่ยความแตกต่างของลูกค้าเนี่ยต่างกันไหมคะ
ส่วนใหญ่นะครับการให้บริการเนี่ยเราให้ความสำคัญเท่ากันแหละ
ค่ะ อาค่ะ
แต่ลูกค้าที่เขามาดูรถที่มันมีน้อยหรือเป็นรถพรีเมียมส่วนใหญ่เขาจะศึกษามาด้วยดีอยู่แล้วที่เหลือคือการที่เราบอกว่าในสิ่งที่เขาไม่รู้
อืม ค่ะ อา
หรือความพิเศษของรถนั้นๆหรือว่ามันเป็นข้อด้อยจุดติของรถคันนี้อะไรเงี้ยครับเราคือเราจะแจ้งตรงๆให้มันชัดเจนไปเลย
แล้วที่เขาบอกว่าการที่ซื้อรถพรีเมียมหรือว่ารถสปอร์ตพวกเนี้ยค่ะจะต้องมีค่าบำรุงรักษาที่สูงตามไปด้วยอันนี้คุณเป้งมีวิธีการที่จะแบบพูดคุยหรืออธิบายคนซื้อยังไงบ้างคะ
อย่างรถแต่ละรุ่นนะครับ
ค่ะ
ก็คือค่าบำรุงรักษาเนี่ยมันจะลดหลั่นกันไปตามอายุกับความเชี่ยวชาญของช่างที่เพิ่มมากขึ้นแล้วก็
อืม
เรามีอู่ประจำสำหรับรองรับลูกค้าครับก็คือมันจะถูกกว่าที่ลูกค้าไปใช้บริการที่อื่นแน่นอน
อา อืม
ครับเรามีที่ดีลไว้หลายที่ทุกยี่ห้อ
คือ ค่ะ
แนะนำได้ทุกอย่างครับ
ถ้าสมมติลูกค้าคนหนึ่งเนี่ยมาซื้อรถของเราไปเนี่ยเขาจะได้บริการอะไรกลับไปบ้างคะ
สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของ warranty หลังการขายเราจะมีการซื้อแพ็กเกจ warranty หนึ่งปีสองปี หนึ่งหมื่นห้าพัน โลถึง สองหมื่น โลให้กับลูกค้านะครับส่วนเรื่องต่างๆอย่างเช่นระบบไฟเนี่ยครับในระยะเวลาสามเดือนเนี่ยลูกค้าเข้ามาเราจะ service ให้ทุกอย่างครับก็คือไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ
แล้วในสถานการณ์โควิดแบบเนี้ยค่ะทาง Garage หกสิบแปดเองเนี่ยมีวิธีการรองรับหรือว่ารับมือกับวิกฤตนี้ยังไงบ้างคะอา
เราก็ปรับตัวหลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโปรโมชั่นด้านราคาการอัดโซเชียลเข้าไปครับแล้วก็การบิวเซลล์ทีมงานให้เขาโพสต์ของเราให้เยอะขึ้นให้คนรับรู้เยอะขึ้นครับอย่างเช่นลูกค้าเดี๋ยวนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของการให้เราไลฟ์สดนะครับหรือว่าให้เราถ่ายคลิปวิดีโออย่างละเอียดเลยแล้วก็อธิบายให้เขาเราส่งไปปุ๊บบางทีเขาไม่ต้องดูรถ
อืม อืม ค่ะ อา
เรามีหน้าที่ส่งรถให้เขาเลยส่วนใหญ่เราก็จะขับไปส่งเองเพราะถึงหน้างานยังไงเราได้สัมผัสลูกค้าคือดีที่สุด
อืม เรายังบริการในเรื่องของเอกสารหรือว่าจัดไฟนงไฟแนนซ์ด้วยไหมคะ
ในมุมจัดไฟแนนซ์นะครับด้วยเราทำเป็นรถมานานคือมีความน่าเชื่อถือเราจะมีบริษัทเกี่ยวกับไฟแนนซ์เนี่ยรองรับแทบจะทุกบริษัทเลย
อืม
ทุกคันที่เข้ามาเราจะพยายามดันให้จบครับในเงื่อนไขที่ลูกค้าต้องการ
ทีนี้อยากให้เล่านิดหนึ่งว่าอะไรคือความประทับใจที่ทำให้เราเนี่ยยังทำธุรกิจนี้ต่อมาเรื่อยๆ
สำคัญเลยคือความชอบนะครับแล้วก็การขายที่เรายังทำได้ดี
ค่ะ
แล้วก็ เราชำนาญการเกี่ยวกับธุรกิจนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
ทำมานานแล้วเราก็คงต้องทำอย่างนี้ต่อไปแต่เราอาจจะขยายต่อไปให้มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
อืม อืมคุณแป้งค่ะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่มีโปรโมชั่นเด็ดๆอะไรมอบให้ไหมคะ
โปรโมชั่นเป็นแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษนะครับก็คือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับและรถทุกคันที่ออกจากโชว์รูม Garage หกสิบแปด ของเราเนี่ยเราก็จะมีบริการขัดเคลือบแก้วให้ทุกคันเลยครับก็จะมีเป็นเรื่องของส่วนลดแล้วก็จะมีเรื่องของ warranty ที่จะแถมให้ทุกคันสำหรับโชว์รูม Garage หกสิบแปด นะครับก็สำหรับคนที่ดูคลิปด้วย
ค่ะ ฝากช่องทางการติดต่อของที่นี่นิดนึงค่ะ
จะมีในส่วนของ Facebook ครับก็จะให้ข้อมูลรถที่เราซื้อเข้ามารถอัปเดตก็จะมีการอัปเดตอยู่ตลอดนะครับแล้วก็ของ
ค่ะ
YouTube จะให้
อ่า
ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับรถยนต์แต่ละยี่ห้อ
ขอสามคำสำหรับ Garage หกสิบแปด ค่ะ
คุณภาพนะครับความชัดเจนและให้ความจริงใจครับ
ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะได้ต้องขอบคุณคุณเป้งนะคะแล้วก็ Garage หกสิบแปด เป็นอย่างมากเลยที่เปิดโอกาสให้เราได้มาพูดคุยนะคะและให้เราได้มาชมรถที่ Garage หกสิบแปด ค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ Facebook นะคะหรือว่า YouTube ของทั้ง Kaidee Auto และก็ Garage หกสิบแปด ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนต้องลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ